หลังจากธุระมากมายภายในสัปดาห์นี้นะครับ จนทุกอย่างเนี่ยมันถูกเลื่อนไปหมด ในที่สุดนะครับผมก็สามารถเขียนวิดีโอนี้ออกมาได้สักที คือต้องขออภัยด้วยนะครับที่วิดีโอนี้มาช้ากว่ากำหนดการเดิมค่อนข้างนาน คือช่วงนี้งานค่อนข้างยุ่งนะครับ วิดีโอนี้ก็เลยมาช้าไปด้วย แต่ถึงอย่างนั้นนะครับมันก็มาแล้วนะ ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึง expansion ใหม่ของเกม Legends of Runeterra ในชื่อของ Glory in Novari ซึ่งจุดเด่นของ patch นี้นะครับ นอกจากการ rotation การ์ดส่วนใหญ่ไปยัง Eternal หรือการมาถึงของ skin Dragonmancer หนึ่งในชุด skin ที่ผมชอบมากที่สุดในเกม League of Legends เพียงแต่ในวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับแชมเปี้ยนใหม่ สาม คนที่มาใน expansion นี้มากกว่า อย่างตัวของ Sett Samira และ Jack the Winner โดยต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้ขอพูดแค่เนื้อเรื่องแล้วก็ความสามารถของตัวละคร อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของ meta หรือว่าแนวทางการจัด deck เพราะว่าในช่วงนี้นั้นบอกตามตรงนะครับว่าผมนั้นไม่ค่อยได้เล่นเกม LOR สักเท่าไหร่ ก็ขอให้เข้าใจกันตามนี้นะครับว่าวิดีโอนี้โฟกัสที่เนื้อเรื่องแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน expansion นี้ และก่อนที่เราจะรับชมกันนะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้งวิดีโอและช่องช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อให้ทุกคนนั้นไม่พลาดข่าวสารปัจจุบันเกี่ยวกับเกม League of Legends ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องของแชมเปี้ยน จักรวาล skin เรื่องสั้นหรือแม้แต่ legend ต่างๆ ที่ผมจะนำมารวบรวมและสรุปให้ทุกคนรับฟังกันนะครับ โอเคทีนี้ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในหลุมต่อสู้แห่งไอโอเนีย Glory in Novari เอาละครับ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ยังได้บอกไปในช่วงเกริ่นนำนะครับ ว่าวิดีโอในวันนี้เราจะมาพูดคุยกัน เกี่ยวกับประวัติแชมเปี้ยน สาม คนที่มาใน expansion ใหม่ของเกม Legends of Runeterra โดย expansion นี้ครับมีชื่อว่า Glory in Novari และเรื่องราวของมันนะครับค่อนข้างน่าสนใจมากๆ คือนานๆทีจะได้เห็น patch ที่แชมเปี้ยนทุกคนนั้นมีความเกี่ยวข้องกันตามเนื้อเรื่องเนี่ย เพียงเท่านี้ครับมันก็น่าสนใจมากๆแล้ว อีกทั้งจุดเริ่มต้นหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะน่าตื่นเต้นแล้วก็มันพอสมควร โดยสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นใน Glory in Novari จุดเริ่มต้นของมันนะครับเกิดขึ้นที่หลุมต่อสู้แห่งหนึ่งของไอโอเนีย สถานที่แสนดำมืดซึ่งเป็นสิ่งหายากมากๆในดินแดนแห่งนี้ สถานที่แห่งนี้นั้นเป็นศูนย์รวมของนักสู้มากความสามารถ ทั้งจากไอโอเนียและประเทศอื่นๆทั่วรูนเทอรา โดยนอกจากที่ว่าสนามประลองแห่งนี้นะครับจะเป็นสถานที่ให้นักสู้เนี่ยมาต่อสู้กัน มันนั้นก็ยังเป็นสถานบันเทิงให้กับชาวไอโอเนีย ที่เริ่มรู้จักความรุนแรงหลังจากการรุกรานของพวกน็อกซัส อีกทั้งมันยังเป็นแหล่งกำไรมหาศาลสำหรับใครก็ตามที่เป็นเจ้าของของที่นี่ โดยในปัจจุบันหรืออาจจะตลอดไปนะนะ ผู้คุมกฎหรือว่าเจ้าของของที่นี่นั้น คือชายครึ่งมนุษย์ครึ่งวัสทายา อดีตเด็กน้อยที่ต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว จนชะตาชีวิตของเขาครับได้มาบรรจบกับที่นี่ Sett the Boss สำหรับเรื่องราวของเซตนะครับต้องย้อนกลับไปก่อนที่เขานั้นจะลืมตามาดูโลกเสียอีก พ่อของเซตที่เป็นมนุษย์ชาวนอกซัสและแม่ของเซตที่เป็นวัสทายาได้เกิดมีความสัมพันธ์และกลายเป็นความรัก จนเมื่อเวลาผ่านไปตัวของเซตนั้นก็ได้ถือกำเนิดขึ้น เพียงแต่เนื่องจากที่ว่ามนุษย์และวัสทายานั้นไม่ควรสมสู่กัน ครอบครัวของเซตนั้นจึงถูกเนรเทศจากทั้งสายตาของผู้คนและสายตาของชาววัสทายา เรื่องนี้ครับทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยต้องประสบพบเจอกับความยากลำบาก โดยที่ครอบครัวนี้ครับมีแหล่งรายได้จากการต่อสู้ของหัวหน้าครอบครัวหรือว่าพ่อของเซต ที่เนื่องจากที่ว่าตัวของเขานั้นเป็นชาวนอกซัสและเก่งกาจด้านการต่อสู้มากๆ ดังนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับที่พ่อของเซตเนี่ยจะสามารถหารายได้ด้วยวิธีการนี้ เพียงแต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานครับเซตกลับพบว่าพ่อของเขาเนี่ยกลับหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา ทิ้งให้ตัวของเซตและแม่ของเขานั้นอยู่ด้วยกันเพียงลำพัง การสูญเสียเสาหลักของครอบครัวมีผลต่อการใช้ชีวิต ครอบครัวของเซตครับยากจนมากขึ้นกว่าแต่ก่อน และเกราะป้องกันการดูหมิ่นจากคนรอบข้างของเซตนั้นก็เริ่มพังทลาย ไอเด็กลูกผสมคือคำด่าและคำดูถูกที่เซตนั้นต้องทนมาตั้งแต่ตอนเด็กจนเขานั้นเติบโต เมื่อเวลาผ่านไปเซตนั้นเริ่มชินชากับคำด่าพวกนั้น แต่หลังจากนั้นเพียงไม่นานเขาก็เริ่มเรียนรู้ที่จะใช้หมัดในการหยุดเสียงด่าพวกนั้นแทน และแม้ว่าการชกต่อยนี้จะทำให้แม่ของเซตนั้นเป็นห่วงเขามากๆ เซตนั้นก็ยังพยายามกลบเกลื่อนเพื่อทำให้แม่ของเขานั้นสบายใจ การใช้ชีวิตเยี่ยงนักสู้ข้างถนนทำให้ตัวของเซตนั้นเลือกที่จะเข้าไปยังสังเวียนที่พ่อของเขานั้นเคยชกต่อยอยู่ ณ ที่แห่งนั้นเซตได้รู้ความจริงที่ว่าพ่อของเขานั้นจ่ายเงินเพื่อเลิกสัญญาจ้าง และออกเดินทางไปยังหลุมต่อสู้อื่นๆทั่วรูนเทอร่า เพื่อหาความมั่งคั่งและความรุ่งโรจน์ให้กับตัวของเขาเอง เซตโกรธมากที่รู้ว่าพ่อของตัวเองทิ้งครอบครัวไปเพื่อประโยชน์ส่วนตัว เขาคอยผู้จัดการพาเขาเข้าสู่สังเวียนรบ โดยมีความหวังที่ว่าเขาจะเติบโตและแข็งแกร่ง จนพ่อของเขานั้นจะหาเขาเจอ และกลับมาเผชิญหน้ากับเขาอีกครั้งหนึ่ง ผู้จัดการตอบปากรับคำของเซต โดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าเด็กลูกผสมคนนี้จะสามารถทำรายได้ให้กับสถานที่แห่งนี้ เขาได้พาเซตเข้าสู่ลานประลอง คาดหวังให้เด็กคนนี้เป็นเหยื่อของดาวเด่นประจำสังเวียน เพียงแต่หลังจากที่การต่อสู้ได้เริ่มขึ้น และหมัดแรกของเซตได้กระทบหน้าของอีกฝ่าย ทุกคนในที่แห่งนั้นก็ต้องเปลี่ยนความคิด เซตสามารถล้มคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่ง รวดเร็ว หรือถึกทนมากแค่ไหน กาลเวลาผ่านไป เซตนั้นสามารถสร้างรายได้จำนวนมหาศาล จากการชนะคู่ต่อสู้คนแล้วคนเล่า เสียงโห่ร้องของผู้ชมชาวนอกซัสและไอโอเนียคือสิ่งที่เซตนั้นพบเจออยู่เป็นประจำ เพียงแต่เม็ดเงินเพียงไม่กี่ถุงยังไม่สามารถเติมเต็มความปรารถนาของเซตได้ เขาต้องการช่วยเหลือครอบครัว เขาต้องการแข็งแกร่งมากขึ้น เขาต้องการพบพ่อของเขา และสั่งสอนชายคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง ในคืนคืนหนึ่ง เซตได้เดินเข้าไปหาผู้จัดการของสนามประลอง ต่อรองให้เขายกสถานที่แห่งนี้ให้กับตัวของเซตเอง และเมื่อคำตอบของเจ้าของเดิมนั้นคือคำว่าไม่ เซตก็ได้ละเลงหมัดของเขาใส่ผู้จัดการและบริการส่วนตัว เวลาผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่นาที กลุ่มคนที่เคยเป็นเจ้าของของที่แห่งนี้ ออกมาจากห้องบริหารพร้อมกับเลือดที่กลบปาก และชายที่ยืนอยู่ในห้องห้องนั้น ก็คือตัวของเซตที่ได้กลายเป็นบอสของสังเวียน และตำแหน่งนี้ของเขา ก็คงจะไม่มีใครมาแทนที่ได้อีกนานแสนนาน นั่นนะครับก็คือประวัติโดยย่อของเซต เด็กหนุ่มลูกครึ่งวัสทายาและมนุษย์นะครับ ที่ไต่เต้าตัวเองจากการต่อสู้ใต้ดิน เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัวและช่วยเหลือแม่ของเขาเอง โดยสำหรับในเกม Legends of Runeterra ตัวของเซตนั้นเป็นแชมเปี้ยนชาวไอโอเนีย รายห้าได้ สี่ห้า ความสามารถ Challenger ครั้งแรกที่การ์ดใบนี้มีพลังชีวิตเหลือต่ำกว่าหนึ่งในขณะที่โจมตี มอบ barrier ให้กับการ์ดใบนี้แทน เงื่อนไข level up ตัวของเรานั้นใช้ mana สี่สิบ mana ขึ้นไป โดยที่เลเวลสองครับ ตัวของเซตนั้นจะกลายเป็นแชมเปี้ยนร่ายห้าได้ ห้าหก ความสามารถ Challenger ในขณะที่การ์ดใบนี้โจมตี การ์ดใบนี้ไม่สามารถได้รับความเสียหายหรือตายได้ ในแต่ละรอบสร้าง Showstopper หนึ่งใบขึ้นมือ หากเราใช้ สิบสอง mana ขึ้นไป โดย Showstopper หรือว่า ultimate ของเซตในเกมหลักนะครับ ในนี้ครับเป็น Slow Spell ร่ายศูนย์แต่ Fleeting ความสามารถคือ Obliterate ศัตรูหนึ่งใบ และสร้างความเสียหายหนึ่งให้กับ Enemy ทุกตัวและ Nexus ของอีกฝ่าย สำหรับการดีไซน์ของเซตนะครับ โดยส่วนตัวผมบอกได้ตามตรงว่าผมค่อนข้างชอบมากๆ โดยเฉพาะตัวของเขาในเลเวลหนึ่งนะครับ ที่มีความสามารถในการกันตายไปหนึ่งรอบ มันก็จะอารมณ์คล้ายๆกับการใช้ Haymaker นะครับ เพื่อ stun หน้าอีกฝ่าย แล้วก็ทำให้เขานั้นรอดชีวิตจากเกราะที่ได้มา ส่วนเรื่องเงื่อนไขการ level up ที่ต้องใช้ สี่สิบ mana เนี่ย ถึงมันจะดูเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างโหดนะครับ แต่ว่าใน expansion นี้ครับ ก็มี vocab คำใหม่ หรือก็คือคำศัพท์คำใหม่อะนะ ที่เป็น signature แล้วก็บอกตัวตนของ expansion นี้ได้อย่างดีมากๆ โดยคำศัพท์นั้นครับก็คือ coin หรือเหรียญนั่นแหละ โดยตามปกตินะครับ coin เนี่ยจะเป็น burst spell ร่ายหนึ่งที่มีความสามารถในการเติม mana ต่อหนึ่ง stack ของ coin คือใน expansion นี้นะครับจะมี unit หลายตัวที่มีความสามารถในการสร้าง coin ขึ้นมือเรา โดยแต่ละครั้งที่มีการสร้างนะครับ coin ในมือเราเนี่ยก็จะมีการ stack ไปเรื่อยๆ จนเมื่อเรานั้นเริ่มใช้งานนะครับ เราก็จะได้ mana ตาม coin ที่ stack อยู่ในการ์ดใบนี้ สมมติว่าทั้งเกมผมสามารถ create coin ได้ เก้า ใบเนี่ยพอผมใช้การ์ดใบนี้นะครับ ผมก็จะได้กลับคืนมา เก้า mana โดย mana ที่ว่านะครับคือ mana จริงๆนะไม่ใช่ spell mana แต่ถ้าหากว่า mana ของเรานั้นเต็ม limit นะครับ ตัวของ coin ที่เหลือเนี่ยก็จะไปเป็น spell mana แทน หรือเรียกง่ายๆมันก็คล้ายๆกับโทเค็นใน Hearthstone นะครับ เพียงแต่ว่ามัน stack ได้ โดย mechanic การใช้ coin นี้นะครับค่อนข้างเหมาะกับ expansion นี้มากๆ เนื่องจากที่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Glory in Novari เกิดขึ้นที่หลุมต่อสู้ของเซต ซึ่งในสถานที่แห่งนี้ครับมีการหมุนเวียนเงินอย่างมากมหาศาล อีกทั้งแชมเปี้ยนอีกสองคนนี้นะครับก็มีความเกี่ยวข้องกับพวกเงินตราด้วย แต่ว่าเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยมาพูดกันแล้วกัน เรากลับมาที่ตัวของเซตกันก่อนนะครับ จากในเรื่องของเซตที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในปัจจุบันตัวของเซตนั้นกลายเป็นบอสที่แท้จริงของสนามประลองแห่งนี้ เขากอบโกยกำไรจากผู้ชมที่เข้ามาดูและนักสู้ที่อยู่ในสังเวียน เพียงแต่ว่าในค่ำคืนนี้ครับ หลุมต่อสู้ในโนวารีนี้จะคึกครื้นมากกว่าปกติ โอเค อันนี้ผมลืมบอกไปในประวัติของเซตนะครับ หลุมต่อสู้ที่เซตเป็นเจ้าของนะครับ อยู่ที่ใดสักที่หนึ่งในโนวาริ โดยที่โนวาริแห่งนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับเมืองหลวงของไอโอเนียเลยก็ว่าได้ และเนื่องจากที่ว่าเมืองแห่งนี้ครับเป็นเมืองท่าติดอยู่กับทะเล และเกาะตรงข้ามเมืองนี้ครับก็เป็นอาณาเขตของชาวนอกซัส ทำให้มีหลายๆครั้งที่ชาวนอกซัสนั้นนำเรือมาเทียบท่าที่เมืองแห่งนี้ และเนื่องจากที่ว่าหลุมต่อสู้แห่งนี้นะครับเดิมทีเป็นของชาวนอกซัสอยู่แล้ว มันก็เลยไม่น่าแปลกใจที่ผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวนอกซัส และในภายหลังก็มีชาวไอโอเนียที่เพิ่งรู้จักการต่อสู้ได้ไม่นานเนี่ยเข้ามาร่วมด้วย แล้วก็สำหรับชื่อ Glory in Novari ของ expansion นี้นะครับ ถ้าเกิดแปลมาไทยเนี่ยความรุ่งโรจน์ของโนวาริที่หมายถึง ก็คือความรุ่งโรจน์จากการต่อสู้และธุรกิจผิดกฎหมายบางอย่างที่เกิดขึ้นภายในตัวโนวาริ โดยจุดเริ่มต้นแล้วก็ศูนย์กลางของความรุ่งโรจน์นี้นะครับก็เริ่มจากลานประลองของเซตเนี่ยแหละ อ๋อแล้วก็ที่ผมบอกว่าค่ำคืนของลานประลองแห่งนี้มันจะคึกคืนมากกว่าปกติเนี่ย ก็เนื่องจากที่ว่าในค่ำคืนนี้มีนักสู้คนหนึ่ง ที่เป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายนะครับจนมีหลายๆคนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยนักสู้คนนั้นครับมีชื่อว่า ดีโอ ทาเมอร์ ที่จาก interaction ระหว่างเขากับมาสเตอร์บิงเวน ซึ่งมาสเตอร์คนนี้นะครับก็คืออาจารย์ที่สอนศิลปะการต่อสู้ให้กับเซต เออคือจริงๆเซตเก่งเรื่องต่อยตีแหละแต่ว่าเขาคนนี้นะครับทำให้การต่อยตีของเซตเนี่ยมีแบบแผนมากขึ้น โดยจากการพูดคุยระหว่างสองคนนี้นะครับทำให้เราพอจะเดาได้ว่าตัวของดีโอทาเมอร์เนี่ยน่าจะเป็นพ่อของเซต ที่กลับมาหาหลุมต่อสู้เดิม เนื่องจากตัวของเซตนั้นกลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง และสามารถหาเงินได้เป็นจำนวนมาก โดยถ้าเกิดว่าดีโอทาเมอร์นะครับเป็นพ่อของเซตจริงๆเนี่ย การที่เขากลับมาหาลูกชายตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้สึกคิดถึงหรือความรู้สึกผิดที่มีต่อเซต แต่เนื่องจากที่ว่าตัวของเซตนั้นสามารถหาเงินได้จำนวนมากนะครับ และตัวของดีโอทาเมอร์เนี่ยก็อยากจะกอบโกยกำไรจากลูกชายของเขาเอง คือจากที่ดูใน trailer ของเซตนะครับ ดูเหมือนว่าดีโอทาเมอร์เนี่ยอาจจะยังมีความแคร์ในตัวของเซตอยู่บ้าง แต่ว่าเขาแคร์เงินมากกว่า ซึ่งโดยส่วนตัวนะครับผมค่อนข้างชอบเนื้อหาในส่วนนี้นะ ไม่ใช่ที่ว่าชอบความเป็นพ่อที่ดีๆของโอทาเมอร์นะครับ แต่ชอบไอการที่ว่าถ้าเกิดตัวของโอทาเมอร์เป็นพ่อของเซตจริงๆเนี่ย มันจะได้ลบล้างทฤษฎีที่บอกว่าเดเวนนะครับคือพ่อของเซต ที่ถ้าเกิดใครจำกันได้ว่าในตอนที่เซตนั้นมาแรกๆนะครับ มีคนหลายคนนะคิดกันไปว่าตัวของเดเวนเนี่ยคือพ่อของเซต เพราะเนื่องจากที่ว่าเขาเป็นชาวนอกซัสและชอบต่อสู้ อ่าคือส่วนตัวสำหรับผมผมมองว่าตัวของเดเวนนั้นไม่ชอบต่อสู้สักเท่าไหร่ เขาชอบเรื่องการประหารชีวิตมากกว่า แต่ด้วยเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะกำกวมนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยคิดว่าเดเวนเนี่ยอาจจะเป็นพ่อของเซตก็ได้ ซึ่งก็ต้องขอบอกตามตรงนะครับว่าผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้มากๆตั้งแต่สมัยก่อนแล้วแหละ เพราะว่าสำหรับผมนะครับเดเวนเนี่ยมีคู่ของเขาอยู่แล้วก็คือนางคนนี้ อีกอย่างถ้าตัวของเซตนั้นมีพ่อเป็นเดเวนจริงๆนะครับผมคงจะเศร้าน่าดูเลยแหละ คือนี่ส่วนตัวนะผมคาดหวังให้ดีโอไทเมอร์เนี่ยคือพ่อของเซตจริงๆ ตัวของ The Boss ของเรานะครับก็จะได้ตันหน้าพ่อที่เขาเกลียดได้สักที อ๋อแล้วก็ตอกย้ำความเป็นคนระยำของ The Old Timer นะครับ นอกจากการที่จะมาหาเงินกับตัวของเซตนะครับชายคนนี้ก็ยังนำปัญหาใหญ่มาสู่ลานประลองแห่งนี้ด้วย เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เล็กน้อย ตัวของโอไทเมอร์นั้นได้ไปกู้ยืมเงินส่วนหนึ่งจากชาวนอกซัส ซึ่งพอมาถึงตอนนี้นะครับหนี้เขาก็ยังไม่จ่าย จนคนกลุ่มนั้นเนี่ยได้ว่าจ้างทหารรับจ้างกลุ่มหนึ่งให้มาตามล่าโอไทเมอร์ โดยผู้นำของทหารกลุ่มนี้นะครับก็คือซามิล่า The Desert Rose ที่ตัวของเธอและกลุ่มของเธอนะครับมาทำหน้าที่ในการตามล่าหรืออาจจะสังหารดีโอไทเมอร์นั่นแหละ โดยสำหรับตัวของซามิล่านะครับ ตัวของเธอนั้นเป็นเด็กหญิงชาวชูริมาที่ครอบครัวของเธอนั้นทำงานเป็นนักแสดงข้างถนน และเนื่องจากที่ว่าสภาพการเงินของครอบครัวนางนะครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มันก็ทำให้ชีวิตในวัยเด็กของซามิล่านะครับค่อนข้างจะยากลำบากมากๆ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับตัวของซามิล่าเนี่ยก็พยายามทำงานช่วยเหลือครอบครัว ในการเป็นนักแสดงร่วมกับพ่อแม่ของเธอเอง ถึงแม้ว่าตัวพ่อแม่ของเธอนะครับจะไม่ค่อยอยากยอมรับ เพราะอยากให้ตัวของซามิล่าเนี่ยมีชีวิตที่ดีมากกว่านี้ แต่ด้วยสภาพการแบบนี้นะครับพวกเขาเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ เพียงแต่จุดเปลี่ยนในชีวิตของซามิล่านะครับเกิดขึ้นตอนที่เธอนั้นอายุครบ สิบสี่ ปี กลุ่มนักเวทอาคาน่าที่นำโดยเซราดนั้นบุกเข้าโจมตีหมู่บ้านของซามิล่าอย่างไม่ทันตั้งตัว ผู้คนมากมายถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม ซามิล่าและครอบครัวของเธอนะครับต้องเฝ้าดูความสยดสยองที่เกิดขึ้นในที่หลบซ่อน ในตอนนั้นซามิล่าไม่มีความรู้สึกกลัวหรือความรู้สึกเสียใจ มีแต่ความรู้สึกโกรธแค้น แต่เธอไม่ได้โกรธแค้นพวกอาคาน่า แต่โกรธตัวเองที่ไม่สามารถทำอะไรได้ กาลเวลาผ่านไปชั่วข้ามคืนทุกอย่างนั้นสงบลง ซามิล่าและพ่อแม่ได้ลี้ภัยไปยังทางตอนใต้ของนอกซัส ณ เมืองเล็กๆที่อยู่ภายใต้ธงของจักรวรรดิ ซามิล่ายังคงทำหน้าที่เป็นนักแสดงครับ แต่ว่าในครั้งนี้เธอต้องทำงานคนเดียว เนื่องจากพ่อแม่ของเธอนั้นยังคงเจ็บปวดและเหนื่อยล้า หลังจากเหตุการณ์สังหารหมู่ของเซราด แต่ดูเหมือนโชคครับจะยังคงเข้าข้างเธออยู่ เนื่องจากอยู่มาวันหนึ่งทางจักรวรรดิน็อกซัสได้เปิดการเกณฑ์ทหารแบบพิเศษ และตัวของซามิล่านั้นก็มีทักษะและความมุ่งมั่น จนตัวของเธอครับได้กลายเป็นทหารผู้มีความสามารถในน็อกซัส เพียงแต่ด้วยนิสัยและความดื้อรั้นของเธอนะครับ ผู้บัญชาการหลายคนเนี่ยก็ไม่สามารถทนกับซามิล่าได้ มีเพียงกัปตันอินดาริที่เคยทำงานก่อวินาศกรรมที่พอเล็งเห็นถึงประโยชน์ของซามิล่า และนำพาสาวแก่นคนนี้ครับเข้ามาในหน่วยของเธอเอง หลังจากการทำภารกิจมากมายเพื่อความรุ่งโรจน์ของจักรวรรดิ มันก็ดันมีอยู่ภารกิจหนึ่งครับที่ดันล้มเหลวจนกลุ่มของซามิล่านั้นต้องถูกแยกตัว สมิล่านั้นกลับไปหาพ่อแม่ของเธอ แต่ไม่นานตัวของเธอนั้นก็ไม่สามารถทนอยู่กับชีวิตที่แสนสงบสุขนี้ได้ สมิล่านั้นเดินทางกลับเมืองหลวงเพื่อตามหาอินดาริอดีตหัวหน้าของเธอ และหลังจากการโน้มน้าว แกมทำตัวดื้อหน่อยๆ อินดาริครับก็ยอมตามสมิล่า และคอยช่วยเธอในการจัดหาอาวุธหรือว่าภารกิจให้ ในตอนนี้สมิล่าได้ผันตัวเป็นทหารรับจ้าง ที่คอยทำภารกิจเล็กน้อยจนถึงภารกิจที่ใหญ่โต เพื่อเงินว่าจ้างและความเร้าใจส่วนตัวของเธอเอง และในเหตุการณ์ปัจจุบันกลุ่มของสมิล่าก็ได้เดินทางมายังโนวาริ เพื่อตามล่าดิโอไทเมอร์ ลูกหนี้เบอร์ใหญ่ที่หากเธอทำภารกิจสำเร็จ ตัวของเธอและครอบครัวนั้นก็น่าจะอยู่ดีกินดีไปอีกหลายวันเลยทีเดียว ดังนั้นแล้วสำหรับตัวของสมิล่าที่เดิมทีเป็นแชมเปี้ยน เอ ดี ซี สายบู๊ประจำเกม League of Legends ใน Legends of Runeterra ครับ ตัวของเธอนั้นเป็นแชมเปี้ยนชาวนอกซัส ร่ายสองได้ สองสอง พร้อมความสามารถ Quick Attack เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญหรือจู่โจม ทำการสร้าง Flare หนึ่งใบขึ้นมือ หากยังไม่มีมัน เงื่อนไข Level Up สมิล่าเห็นเราเล่นการ์ดหกใบขึ้นไป โดยจะรีเซ็ตทุกครั้งเมื่อเราเริ่มรอบโดยที่มี Attack Token โดย Flare นะครับเป็น Burst Spell ร่ายหนึ่ง สามารถเลือกได้ระหว่างสร้างความเสียหายหนึ่งหน่วยใส่ Nexus ของอีกฝ่าย หรือมอบ Challenger ให้กับพันธมิตรหนึ่งใบในรอบนี้ ซึ่งดูจาก art และความสามารถนะครับ ก็น่าจะพอเดาได้ว่ามันคือความสามารถของ passive และ skill Q ของสมิล่าที่ตัวของเธอนั้นมีความสามารถในการใช้ปืนและมีดดาบ และเนื่องจากที่ว่าตัวของเธอนะครับทำงานเป็นนักแสดงและนักเต้นรำมาตั้งแต่เกิด ท่วงท่าของสมิล่านั้นจึงมีความสวยงามและอ่อนผิว จนถึงขั้นที่ตัวของเธอนะครับสามารถได้ตามดิโอไทเมอร์แถมยังสามารถขี่ดาบของเธอเพื่อทะยานไปได้อีก โดยในเลเวลสองครับตัวของสมิล่าเนี่ยจะเปลี่ยน stat จาก สองสอง เป็น สามสาม ความสามารถ Quick Attack เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญหรือโจมตี ทำการสร้าง Flare ที่มีค่าร่ายศูนย์หนึ่งใบในมือ และเมื่อใดก็ตามที่เราเล่นการ์ดหกใบขึ้นไป ทำการแรรี่ก็เหมือนกับเงื่อนไข Level Up นะครับ ที่เมื่อเธอเก็บ stack ของ Devil Trigger ครบ Tier S ตัวของสมิล่าก็จะกลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่สามารถสังหารผู้คนได้มากมายภายในระยะเวลาสั้นๆ แต่ว่าในเกม LOR นะครับ การเก็บ rank S ให้กับสมิล่าจะเป็นการทำให้เธอเนี่ยสามารถโจมตีได้อีกครั้ง ซึ่งส่วนตัวผมมองว่านี่นะครับมันโคตรน่ากลัวเลยแหละ ทีนี้ต่อไปนะครับผมจะขอใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการพูดถึงคนที่มาพร้อมกับสมิล่าหรือก็คือกลุ่มทหารรับจ้างของเธอนั่นแหละ โดยโดดเด่นสุดนะครับก็น่าจะเป็น Daring Demolisher แล้วก็ Android Artificer ถามว่าทำไมสองคนนี้ถึงโดดเด่นนะครับ ก็เพราะว่าสองคนนี้ครับคือช่างตีเหล็กที่สร้างปืนให้กับสมิล่า โดยจากเรื่องสั้นใจกล้าท้ามนุษย์ยูหรือว่า Daredevil Impulse เราจะพอเดาได้นะครับว่าสมิล่าเนี่ยชื่นชอบปืนที่ถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือของสองคนนี้ คือในเนื้อเรื่องตัวของสมิล่าเนี่ยจะชอบเปลี่ยนปืนไปแล้วเปลี่ยนปืนไปเล่านะครับ มีเพียงแค่กระบอกนี้จริงๆที่เธอเนี่ยเลือกที่จะใช้ซ้ำในหลายๆภารกิจ ก็เป็นการตอกย้ำฝีมือการช่างของสองคนนี้นะครับ โดยสำหรับชื่อจริงๆของสองคนนี้นะครับก็คือรานิกับมิเอล ซึ่งสาเหตุที่สองคนนี้ตามซามิล่ามานะครับ จริงๆก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการสังหารดิโอทาเมอร์ เพียงแต่ว่าสองคนนี้ครับตามมาเพื่อขายอาวุธของพวกเธอในลานประลองแห่งนี้ โดยจากคำพูดของมิเอลนะครับ อาวุธของพวกเธอเนี่ยมีคุณภาพสูงมากๆ คือแค่ไม่กี่วินาทีหลังจากวางขายในร้านนะครับ เหล่านักสู้มากเงินตรานะครับ ก็พร้อมที่จะจ่ายเพื่ออาวุธของสองคู่นี้ คนต่อมา Dancing Dandy อ่า อันนี้นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ หมอนี่เป็นแค่ผู้ show off ที่โดนลูกน้องของเซตกระทืบเท่านั้นเอง แต่ที่โดดเด่นจริงๆเนี่ยคือคนต่อไปครับ Dame The Death Spoiler Mercenary หญิงสุดเท่สุด cool นะครับ ที่ต้องกระโดดเข้าไปยังสังเวียนเพื่อช่วย เอ่อ ไอหมอเนี่ย คนต่อมา Elegant Age ทหารรับจ้างหรือไม่ก็มือสังหารนะครับ ที่มีสไตล์ในการสังหารสุดแหวกแนว โดยที่ขาของเธอนะครับจะเป็นใบมีด แต่ท่าโจมตีส่วนใหญ่ของเธอเนี่ยก็คือการปามีดไปหาอีกฝ่าย คือด้วยขาของเธอเนี่ยอาจจะดูคล้ายๆกับคามิลนะครับ แต่ด้วยรูปร่างแล้วก็ด้วยสไตล์ของเธอเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากเจ๊คามิลพอสมควรเลย อ๋อ แล้วก็จะบอกว่ากระแสของนางแกค่อนข้างดีนะครับ เรียกได้ว่าเป็น waifu ประจำ patch patch นี้เลยก็ว่าได้ คนต่อมาบราเซนบัชคาเนีย mercenary สาวสายบูนะครับ ที่เธอน่าจะเน้นการต่อสู้มากกว่าการวางแผน สองคนต่อมานะครับก็คืออินเฟอร์นาและฟาเธอร์ฟิลลี่ ซึ่งสองคนนี้นะครับจะมีบทบาทในเนื้อเรื่องต่อไปเอาไว้ค่อยพูดกันแล้วกันนะ คือสาเหตุที่ผมนำกลุ่มทหารของซามิล่ามาพูดนะครับ จริงๆก็จะบอกว่า ร้อยละเก้าสิบของกลุ่มซามิล่านะครับประกอบไปด้วยผู้หญิง ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีดีไซน์ที่ดูดีมากๆ แล้วก็น่าตกใจมากๆนะครับที่ ดิโอทาเมอร์เนี่ยถูกตามล่าด้วย mercenary ที่เยอะขนาดนี้ จนผมสงสัยนะครับว่าลุงแกเนี่ยไปยืมเงินใครหรือว่าเยอะขนาดไหนกันแน่ อ๋อแล้วก็เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ สาเหตุที่ซามิล่าแล้วก็กลุ่มของเธอเนี่ยสามารถเดินดุ่มๆเข้ามาในลานประลองของเซตได้ มันนั้นก็มาจากฝีมือของกัปตันอินดาริ หัวหน้ากองของซามิล่านะครับที่ในตอนนี้เธอนั้นทำหน้าที่เป็นเบื้องหลังซะมากกว่า อ๋อแล้วก็เพิ่มเติมเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดใครพิมพ์ชื่ออิดาริเข้าไปใน LOR เนี่ย การ์ดที่โผล่มานะครับก็จะเป็นตัวของ Legion Saboteur ซึ่งจริงๆแล้วเธอคนนี้นะครับไม่ใช่ตัวของอิดาริ ซึ่งอย่างน้อยผมก็เชื่ออย่างนั้นนะนะ เพราะว่าจากเหตุการณ์ที่อิดาริทำพลาดจนกลุ่มของซามิล่าเนี่ยแตกพ่ายไป ขาของอิดารินะครับก็เกิดความเสียหายมากจนเธอนั้นไม่สามารถเดินได้ มันก็เลยทำให้ผมเชื่อนะครับว่าตัวของ Legion Saboteur เนี่ยคือผู้ที่รับช่วงต่อภารกิจของอิดาริซะมากกว่า แชมเปี้ยนคนสุดท้ายใน expansion นี้ครับแชมเปี้ยนที่หลายๆคนนั้นไม่เคยคิดว่าเขาจะมา เพราะว่าเขานั้นไม่เคยเป็นแชมเปี้ยนจากเกม League of Legends มาก่อน โดยเขาครับคือชายผู้ไต่เต้าจากสังเวียนมวยในบิลวอเตอร์ กลายเป็นนักธุรกิจดำมืดที่มีอิทธิพลมากๆในน่านน้ำของเหล่าโจรสลัด ผู้ที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งบางอย่าง กับหนึ่งในปีศาจผู้ชั่วร้ายของรูนเทอร่า Jack The Winner โอเคสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกม LOR นะครับ ก็อาจจะสงสัยว่าตัวของ Jack The Winner เนี่ยคือใครมาจากไหน และการที่ผมบอกว่าเขาคือแชมเปี้ยนเนี่ยก็แปลว่าตัวของเขานั้นมี tier เดียวกันกับเซตแล้วก็ซามิล่า ซึ่งถ้าเกิดพูดจริงๆนะครับมันก็ถูกต้อง เนื่องจากตัวของ Jack the Winner คือ Exclusive Champion ตัวที่ สอง ของเกม LOR หลังจากนอร่าที่มาใน patch ของ Bandle City และเนื่องจากที่ว่าตัวของเขานะครับเป็น Exclusive Champion ตัวของแจ็คนั้นก็เลยไม่มีเนื้อเรื่องปรากฏออกมาใน League of Legends Universe หรือว่าในเกม League of Legends ดังนั้นสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้นะครับก็คือเนื้อเรื่องที่ผมได้อ่านแล้วก็สรุป จากการ์ด Jack the Winner ซึ่งเป็นการ์ด Forever ของเขาก่อนที่จะเป็นแชมเปี้ยน และเนื้อเรื่องของแจ็คหลังจากที่เขานั้นกลายเป็นแชมเปี้ยนแล้ว โดยจุดเริ่มต้นการแจ้งเกิดของแจ็คนะครับก็ยังไม่มีที่มาอย่างชัดเจน แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นที่ King Court เรือขนาดใหญ่ลำหนึ่งของบิลวอเตอร์ที่เป็นทั้งเรือโดยสาร และสนามประลองที่มีการรันเงินผิดกฎหมาย ซึ่งจริงๆบิลวอเตอร์ก็ไม่มีกฎหมายอะเนาะ เอาเป็นว่ามันคือสถานที่ที่มีคนมาชกมวยกัน แล้วก็มีการพนันมวยเกิดขึ้น โดยตัวของแจ็คนะครับไต่เต้าขึ้นมาจากการเป็นนักมวย ที่มีพี่เลี้ยงมากประสบการณ์อย่างไฟพันพาโบ โดยสำหรับเจ้าปลาหมึกนี้นะครับถ้าเกิดใครรู้สึกคุ้นๆ มอนี่นะครับก็คือบ็อกโตพุสที่หลังจากโดนครัสตี้คอเจอร์ต่อยซะจนตาเดี้ยงไปนะครับ ตัวของเขานั้นก็ผันตัวมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับแจ็ค จนตัวของแจ็คนั้นเริ่มมีชื่อเสียงและกลายเป็นเจ้าของของ King Court ซึ่งก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งนะครับน่าจะเป็นพันธสัญญาระหว่างตัวของแจ็คกับไทม์เคนที่เนื่องจากที่ว่าตัวของแจ็คนั้นนับว่าเป็นนักธุรกิจที่มีความชาญฉลาดมากๆ เหมาะสมให้ตัวของไทม์เคนนะครับทำสัญญาด้วย ซึ่งไม่แน่ว่าพลังสุดโอเวอร์ของแจ็คเนี่ยก็อาจจะมาจากพลังของไทม์เคนด้วยหรือเปล่าอันนี้นี่ก็ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆเลยนะครับก็คือในตอนนี้ตัวของแจ็คนั้นเป็นนักธุรกิจที่มีอิทธิพลมากๆในบิลวอเตอร์ แล้วสาเหตุอะไรที่ทำให้ตัวของแจ็คที่อยู่ในน่านน้ำของบิลวอเตอร์เนี่ยเดินทางมาไกลมากๆนะครับจนถึงไอโอเนีย เรื่องนี้นะครับก็น่าจะเริ่มมาจากการที่ลูกน้องของแจ็คนะครับได้จับชาวไอโอเนียมาคนหนึ่ง ที่น่าจะพนันแพ้แล้วก็ไม่มีเงินจ่ายแจ็ค จนแมตต์โอบรับเนี่ยต้องไปค้นตัวของชายคนนี้ และพบว่าชายคนนี้ครับมีตั๋วเชิญให้เข้าร่วมงานประลองของเซตที่กำลังจะเกิดขึ้น และเมื่อหนทางสู่เงินทองครับเปิดออกขนาดนี้ แจ็คครับก็ได้นำพาคิงคอร์ดเนี่ยไปยังโนวาริในทันที ซึ่งหลังจากที่เขามาถึงนะครับตัวของแจ็คแล้วก็ลูกน้องของเขาเนี่ยก็ได้เริ่มก่อความวุ่นวาย แจ็คก้าวเท้าเข้าสู่สังเวียนนะครับพร้อมกับลูกน้อง เขากล่าวท้าทายตัวของเซตนะครับโดยที่มีลานประลองนี้เป็นเดิมพัน และแน่นอนครับเซตตอบรับคำท้า แต่ก่อนที่เรื่องจะบานปลายไปมากกว่านี้นะครับขอพูดถึงตัวของแจ็คที่อยู่ในเกม LOR ก่อน แจ็คนะครับเป็นแชมเปี้ยนร่ายสี่ได้ สี่ห้า keyword ใหม่ บ้าระห่ำโดยความสามารถของ keyword นี้นะครับก็คือ เมื่อ unit ที่มีความสามารถนี้โจมตี ศัตรูนั้นจะไม่สามารถใช้ unit ที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า สาม ในการบล็อกการ์ดใบนั้นได้ ก็เป็น keyword ที่เหมาะสมมานะ พวกอ่อนแอน่ะหยุดพวกนี้ไม่ได้หรอก หรืออย่างน้อยก็ยกเว้นพวกรูปปั้นแพทิไซ และนอกจาก keyword ใหม่นี้นะครับ ตัวของแจ็คเนี่ยยังมีความสามารถอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือจู่โจม ทำการสร้าง coin หนึ่งใบขึ้นมือ เงื่อนไข level up ใน turn นี้เราใช้ mana เกิน สิบสอง mana และในเลเวลสองของแจ็คครับ stat ของเขาจะเปลี่ยนจาก สี่ห้า เป็น ห้าหก เพิ่มความสามารถ Overwhelm จู่โจมทำการสร้าง coin สองใบขึ้นมือ และในทุกครั้งที่มีการเติม mana ตัวของแจ็คจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นหนึ่งตาม mana ที่เติมไป การ์ดของแจ็คนะครับสรุปได้สั้นๆว่า simple ด้านความแข็งแกร่ง แต่ค่อนข้างน่ากลัวมากๆ คือผมเชื่อนะครับว่าความสามารถสุด simple นี้ของแจ็คจะมีผลมากๆใน meta ต่อไป แต่อย่างที่บอกนะครับว่าผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่อง gameplay ดังนั้นมาพูดถึงเนื้อเรื่องกันต่อ หลังจากการท้าทายตัวของเซตนะครับ พวกเขาสามคนเนี่ยก็สู้กันอย่างบ้าคลั่ง พร้อมๆกันกับลูกน้องของแจ็คนะครับที่ก่อความวุ่นวายไปทั่วลานประลอง คือจะบอกว่าสาเหตุที่กลุ่ม mercenary ของซามิล่าเริ่มทำการต่อสู้เนี่ยก็มาจากพวกลูกน้องของแจ็คนั่นแหละ รวมถึง The Old Timer ที่โดดเด่นขึ้นมานะครับก็มาจากลูกน้องของแจ็คเช่นเดียวกัน คือเรียกได้ว่าการมาถึงของแจ็คเนี่ยเป็นเชื้อไฟชั้นดีมากๆนะครับที่ทำให้ค่ำคืนของ Glory in Novari นั้นคึกคืนขึ้นมา เพียงแต่จากสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็เชื่อว่าศึกนี้ตัวของแจ็คนั้นน่าจะจบไม่สวย เพราะเนื่องจากที่ว่าลูกน้องส่วนใหญ่ของแจ็คนะครับก็ถูกพวก mercenary จัดการจนเรียบ มิหนำซ้ำคิงคอร์ดในตอนนี้นะครับก็ดูท่าว่าจะจมไปแล้ว ด้วยฝีมือของอิมเฟอร์นาแล้วก็ฟาเธอร์ฟิวรี่นั่นก็หมายความว่าตัวของแจ็คนะครับน่าจะกลับบิววอเตอร์ได้ยากมากๆแล้วแหละ อีกทั้งตัวของแจ็คนะครับถึงแม้ว่าตัวของเขาน่าจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อได้กลิ่นเลือด แต่การเจอเซตในร่างทองแบบนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นกันแหละว่าศพของแจ็คนั้นจะสวยหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะหักมุมนะครับตัวของแจ็คเนี่ยอาจจะสู้กับเซตไหวหรือไม่ก็อาจจะชนะเซตเลยก็ได้ แต่เรื่องนี้นะครับก็คือสิ่งที่เราต้องติดตามต่อไปใน patch หน้าจากเกม Legends of Runeterra ก็จะประมาณนี้นะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นใน Glory in Novari ยาวนานมากๆนะครับกับคลิปคลิปนี้ซึ่งก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบกัน แต่ก็ต้องขอบอกไว้ด้วยนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันก็ยังไม่ชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือในเรื่องที่ผมเอามานะครับมันเป็นสิ่งที่ผมสังเกตแล้วก็อ่านมาจากคำอธิบายของการ์ดแต่ละใบ บางทีสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยอาจจะมีความผิดพลาดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วย ก็ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชม ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today is good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ใน Runeterra และความรุ่งโรจน์ของเซต ซามิล่า และแจ็คเดอะวินเนอร์ พร้อมกับ bye bye คิงคอร์ดด้วยนะครับ